สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องมหาบ้านบ้านหลากสไตล์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่ บริเวณแยก คลองสานนะครับ ถนนเจริญนคร กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีนะครับ เพื่อจะพาทุกท่านไปนั่งเรือข้ามฟากนะครับ จากท่าเรือ คลองสานนะครับ เจริญนครนะครับ ข้ามไปฝั่งกรุงเทพมหานครศรีพระยานะครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นสวนหย่อมเขตคลองสานนะครับ ทางที่จะเดินไปขึ้นเรือข้ามฟากนะครับ นะครับกำลังจะเดินไปขึ้นเรือข้ามฟากนะครับท่าเรือคลองสานนะครับ อยู่ข้างๆกับ ห้างไอคอนสยามนะครับ นะครับป้ายบอกทางไปท่าเรือนะครับคลองสานศรีพระยานะครับ ครับนี่คือท่าเรือคลองสานนะครับ กรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีนะครับ ฝั่งโน้นเป็นฝั่งกรุงเทพมหานครกับศรีพระยานะครับ เดี๋ยวไปขึ้นเรือกันครับ ตอนนี้เรือก็ออกจากท่าเรือคลองสานแล้วนะครับ ชมบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สองฝั่งนะครับระหว่างฝั่งกรุงเทพธนบุรีนะครับ แล้วก็ฝั่งกรุงเทพมหานคร ที่มองเห็นนั้นเป็นห้างไอคอนสยามนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงท่าเรือศรีพระยาแล้วนะครับ กับท่าเรือศรีพระยานะครับ ข้ามมาท่าเรือศรีพระยาแล้วนะครับ ค่าโดยสารก็ห้าบาทนะครับ ตอนนี้ก็ข้ามมาอยู่ฝั่งศรีพระยานะครับท่าเรือศรีพระยานะครับ กรุงเทพมหานครแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ข้ามมาอยู่ที่ ศรีพระยานะครับ เขตบางรักกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ ข้ามเรือมานะครับ ฝั่งศรีพระยานะครับ อัตราอัตราค่าโดยสารก็ห้าบาทนะครับ ข้ามมาก็จะมีรถเมล์สาย สามสิบหก นะครับ วิ่งระหว่างห้วยขวางศรีพระยานะครับ แล้วก็รถเมล์สาย สี่สิบหก นะครับ วิ่งระหว่าง รามสองนะครับ แล้วก็ศรีพระยานะครับ ครับนี่ก็คือสี่แยกศรีพระยานะครับ ถนนเจริญกรุงครับกรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ